ถ้าได้ยินเสียงนี้ไม่ต้องรีบแผ่เมตตานะคะ มันเป็นเสียงแมวเถียงแม่
หืม ไม่ต้องออกเลยทำน้ำหกแล้วนะ ไม่ให้ออก ทำน้ำหกไม่ให้ออก ลงให้ได้นะอ้าว
โอ้ย เสียงร้องโหยหวนเหมือนใจจะขาด
ทับกันอยู่งั้นแหละ
ถ้าได้ยินตอนตีสองตีสามเนี่ยต้องรีบแผ่เมตตาเลยร้องโหยหวนดังขนาดเนี้ย แต่จริงๆกำลังมีแมวดื้อเถียงแม่ อย่าล้อเล่นกับคุณครูอนุบาลนะ โดนลงโทษเลย ทำน้ำหกเลอะเทอะกรง ต้องเป็นระเบียบหน่อย นี่ค่ะ ออกมาได้สักหน่อยปุ๊บ กรงแตกเลยค่ะ น้องกำลังอยู่ในวัยซนมากๆ โอ้โห แม่บอกว่า กินเก่งขึ้นมาก แล้วก็ดื้อขึ้นมากๆด้วย ที่สำคัญเถียงเก่งมาก เถียงตลอดเวลา บางเวลาก็อ้อนเก่งมากๆเลยเนี่ย ตกทาสได้ไม่รู้เท่าไหร่ละ กลายเป็นทาสแมวกันหมดแล้วเนี่ย หมอบอกว่าวัยเนี้ยกำลังซนมากๆ แล้วก็กำลังติดแม่มากๆด้วย ให้พยายามจับเขา อุ้มเขา ลูบเขา แม่กิ๊บก็ทำตามประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าแม่ก็มีความแพ้ขนแมวอยู่บ้างนะ ก็แก้ปัญหาโดยวิธีการใส่แมสเวลาที่ต้องเข้าไปทำความสะอาดน้อง จริงๆเราก็ไม่ค่อยอยากใส่เท่าไหร่ แต่ว่ามันมีความแพ้ขนแมว แต่ก็ด้วยความที่แบบก็รักมันไปแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยต้องดูแลมัน กรงก็ต้องสะอาด โอ้โห แม่นี่ทำความสะอาดกรงทุกวัน กรงแมวสะอาดมากค่ะ แม่ก็ฝึกแมวเหมือนกับที่แม่ฝึก เด็ก คือแบบบางอย่างมันก็ไม่ใช่เนาะ บางอย่างสัตว์เขาก็จะมีสัญชาตญาณของเขา แต่ว่าด้วยความที่แกเอ็นดูมันน่ะ มันเป็นเด็กอะ แกจะมองเห็นว่ามันก็เป็นเหมือนเด็กคนนึง ก็ต้องฝึกให้รู้จักมีพัฒนาการที่ดี ทั้งๆที่แม่ก็นะ ขนาดวิธีอุ้มแมวยังอุ้มไม่เป็นเลย ก็น่ารักดีค่ะ ทั้งแม่ทั้งแมวก็เลี้ยงแมวก็ได้ประโยชน์ดี ตรงที่มันเพลินตาเนี่ยแหละค่ะ น้องอาจจะดื้อบ้าง กรงแตกจริงๆ คือไม่เกินจริงคำว่ากรงแตก กรงนี้ก็สั่งทำนะคะ เพราะว่ามันมีขนาดใหญ่เป็นพิเศษ แล้วก็วัสดุอุปกรณ์เนี่ย พ่อกิ๊บก็เป็นคนออกแบบ กิ๊บก็ถามพ่ออยู่ว่าทำไมถึงออกแบบแบบพื้นเรียบอย่างนี้ล่ะ มัน มันจะสกปรกง่ายนะ แกบอกไม่เป็นไรแม่ไปทำความสะอาดทุกวัน ที่ออกแบบให้พื้นเรียบอย่างเงี้ย เพราะว่าน้องจะได้สบายเท้าเนี่ย <laughs> คิดถึงขนาดนี้ก็เลยต้องทำเอง แล้วก็มีการดูแลความสะอาดเป็นพิเศษหน่อย ก็คือทำความสะอาดมันทุกวันเลย ไม่รู้ว่าเป็นธรรมชาติของสัตว์หรือเปล่านะคะ แต่เท่าที่สังเกตดูน้องแมวสามตัวเนี่ย เวลาที่เขาเล่นของเล่นน่ะ คือแม่กิ๊บอะเขาจะให้ของเล่นหนึ่งชิ้น แล้วก็ให้รู้จักคำว่าแบ่งกันเล่น คือแมวอะมันแบ่งกันเล่นไม่เป็นหรอกเนาะ มันเป็นสัญชาตญาณของสัตว์น่ะ มีแต่ความอยากนะ แต่ว่าพอให้มันแบ่งกันเล่น มันแบ่งกันเล่นจริงๆนะคะ ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งครองของเล่นอยู่ อีกสองตัวที่เหลือจะไม่แย่งเล่นเลย เขาก็จะไปเล่นอย่างอื่น จนกว่าตัวนั้นน่ะจะเล่นเบื่อแล้ว แล้วเลิกเล่น ก็จะมีตัวใหม่เข้ามาครอง อย่างเช่นปลาทูเนี้ยค่ะ ปกติลายสลิดอะค่ะ เขาจะเป็นคนชอบเล่น แล้วก็จะครองนานมาก ก็จะไม่มีใครตัวไหนแย่งเลย พอสลิดวางปุ๊บ ตัวที่ใส่ถุงเท้าที่กำลังเล่นอยู่เนี่ยค่ะ ก็จะมาเล่นแบบเล่นเป็นบ้าเป็นหลังเลย พอตัวนี้เล่นเบื่อแล้ววาง ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งค่ะ เข้ามาเล่น คือเขาจะไม่แย่งกันเล่นเลย อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นธรรมชาติของสัตว์ที่เป็นอย่างนี้ หรือว่าแม่พยายามฝึกเขาให้รู้จักมีน้ำใจ แล้วเขาดันมีน้ำใจจริงๆ ของกินก็เหมือนกันนะคะ ถ้าแม่แบ่งให้ว่า อันนี้ของตัวนี้นะ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะ ถ้าตัวไหนกินหมดแล้ว แล้วอีกตัวที่ยังกินไม่หมดอ่ะ เขาก็จะไม่มาแย่งของที่ของของคนอื่นนะคะ คือเขาจะรู้ว่าอ๋อ อันนี้ไม่ใช่ของเขา แต่สำหรับอาหารเนี่ย เขาชอบทานชามเดียวกัน มันก็เป็นเรื่องแปลกเหมือนกันว่าเขาชอบทานชามเดียวกันมาตั้งแต่เด็ก บางทีแยกชามให้ทานอย่างเงี้ย ถ้าไม่หิวจริงๆก็ไม่ทาน แล้วชอบแบบไปทานด้วยกัน ก็เลยต้อง ก็เลยมีช่วงเวลาที่จะต้องมีมื้อที่จัดเป็นชามใหญ่ ให้เขาสามารถเอาหัวเข้าไปสามตัวเนี่ยในชามเดียวกันได้ เพราะว่าน้องอ่ะเริ่มตัวใหญ่แล้วหัวน้องก็ใหญ่ขึ้น ชามเดิมที่มีอ่ะมันเข้าไม่ได้แล้ว ก็ต้องเป็นแบบ ถาดพลาสติกที่มันค่อนข้างใหญ่บ้างที่เราพอจะหาได้ในบ้านเราอะไรเงี้ย เพื่อเป็นชามอาหารให้น้องได้กินด้วยกันสักหนึ่งมื้อ ได้เห็นอะไรแปลกๆดี แล้วก็นิสัยที่ต่างกันของแมวแต่ละตัวก็มีนิสัยติดตัวมา น่ารักเหมือนกันนะคะ